บนเส้นทางที่ใครไม่เห็นแต่ใจเธอเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา แม้จะเหนื่อยแม้จะล้าแต่ยังกล้าทำดีไม่หวั่นไหว ทำดีต้องชื่นชมให้ใจได้ยิ้มรื่นหยาดเหงื่อแห่งความดีงามต้องไม่เลือนลางหรือฝืนแม้โลกจะเงียบงันใจฉันยังยืนยันเธอคือแสงตะวันที่โลกนี้ควรชื่นชม
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่โรงพยาบาลห้างฉัตรอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางได้มีโอกาสมาร่วมพิธีมอบอุปกรณ์การแพทย์พระราชทานในพระนามาภิไธยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์จังหวัดเชียงใหม่โรงพยาบาลลำปางร่วมกับสโมสรโรตารี่ลำปางมูลนิธิพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัท ICC International จำกัดมหาชนซึ่งจัดที่อาคารอเนกประสงค์ของโรงพยาบาลห้างฉัตรอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางลุงแดงจึงอยากให้ทุกท่านได้มาฟังที่มาที่ไปของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จากนายแพทย์สมัยสิริทองถาวรอดีตรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตและท่านก็เคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาของลุงแดงสมัยที่ลุงแดงทำงานที่สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์เราไปติดตามรับฟังจากท่านกันนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์สมัยสิริทองถาวรเคยทำงานที่สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ตำแหน่งสุดท้ายเป็นรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตเด็กที่มารับการดูแลรักษาที่โรงพยาบาลมีพัฒนาการช้าในด้านต่างๆเด็กกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาพัฒนาการช้าทางด้านการเคลื่อนไหวก็ได้รับการช่วยเหลือด้านการฝึกการเคลื่อนไหว สุดท้ายแล้วเด็กก็ไม่สามารถที่จะเดินหรือว่าเคลื่อนไหวได้ตามปกติต้องหาอุปกรณ์มาช่วยจึงเป็นที่มาของการขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆซึ่งในอดีตนั้นก็ได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีจิตศรัทธาจากต่างประเทศมากมายครับโดยเฉพาะยิ่งทางประเทศอเมริกายุโรปรวมทั้งหลายๆแห่งบริจาคอุปกรณ์ที่อาจจะหาไม่ได้ในประเทศไทยในระยะเวลานั้นแล้วก็ได้ดำเนินการต่อมานะครับมีการดูแลบางคนก็โตขึ้นผู้ใหญ่ก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ขนาดผู้ใหญ่สุดท้ายแล้วได้รับความเมตตาจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนะครับพระองค์ได้รับโครงการนี้ในพระราชูปถัมภ์แล้วก็ต่อมาจนกระทั่งถึงสมเด็จพระเทพที่ท่านเมตตาได้ดูแลโครงการนี้ ด้วยความเมตตาตลอดมา นอกจากช่วยเหลือดูแลเด็กที่สถาบันแล้วเนี่ย ก็ได้นำมามอบให้กับประชาชนทั่วประเทศ รวมทั้งประเทศข้างเคียงนะครับ20 กว่าปีที่ผ่านมาก็มีคนได้รับอุปกรณ์เหล่านี้ไป 40,000 กว่าคนนะครับ ไม่รวมทั้งอุปกรณ์ช่วยเหลือด้านอื่นนะครับเฉพาะรถเข็นอย่างเดียวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางทีมงานของเรา ก็ได้นำอุปกรณ์ไปประกอบให้พอดีกับตัวกับผู้ป่วยที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ประชาชนที่นั่นมีความต้องการบางส่วนเป็นผู้ที่รับการช่วยเหลือให้ย้ายเข้าไปศูนย์อพยพ ก็ได้นำอุปกรณ์นี้ไปช่วยป่วยที่นั่นนะครับ ในวันนี้นะครับวันที่ 12 เดือนธันวาคม ก็มีการมอบอุปกรณ์ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำปาง โดยใช้พื้นที่ของห้องประชุมของโรงพยาบาลห้างฉัตรนะครับ วันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีคนที่ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะยิ่งนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสาธารณสุขสโมสรโรตารี่นะครับ ในการที่จะค้นหาผู้ป่วยแล้วก็นำผู้ป่วยมาประกอบอุปกรณ์ให้พอดีกับตัวนะครับ ก็อย่างที่บรรยากาศในวันนี้นะครับ ซึ่งคนอธิษฐานจะได้นำให้ชมดูรอบๆพื้นที่ต่อไปขอบคุณครับ
ครับและนี่ก็คือบรรยากาศกิจกรรมสิ่งดีๆที่ลุงแดง เห็นแล้ว ทำดีต้องชื่นชม จึงอยากให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญจากการชมคลิปนี้ทั่วๆกันนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
ทำดีต้องชื่นชมจากใจเราทุกคน